สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน โรงพยาบาลยันฮี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับผมฮะแมนมารุตมานกุลในรายการสุดขอบไซเบอร์นั่นเองครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับที่ศาลายาจังหวัดนครปฐมนั่นเองครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะฮะผมจะพาคุณผู้ชมครับมาพบกับผลงานของเหล่าอาจารย์และนักศึกษาครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับที่ได้สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาครับคุณผู้ชมเป็นหุ่นยนต์ในการบำบัดนั่นเองหุ่นยนต์บำบัดเนี่ยนะครับช่วยบำบัดอะไรและมีประโยชน์ยังไงบ้างตามผมมาดีกว่าครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปนรัตน์ศรีฤทธิประวัตินะครับอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ฮะเรามาที่นี่เพื่อสิ่งนี้ครับเพราะว่ามีหุ่นยนต์เนี่ยนะครับช่วยพัฒนาในเรื่องของการเรียนรู้
ใช่
ของเอ่อน้องๆหนูๆที่มีปัญหา
ค่ะ
ใช่ไหมครับในเรื่องของการเรียนรู้ที่ค่อนข้างจะยากพอสมควรหรือว่าช้ากว่าคนอื่นนั่นเองครับทีนี้สิ่งที่มันมีคำถามเกิดขึ้นแน่นอนครับคุณผู้ชมว่า ทำไมถึงได้สร้าง เป็นเหมือนสื่อการเรียนรู้หรือว่าจะเป็นเพื่อนก็แล้วแต่สักอย่างเนี่ยนะครับในรูปแบบนี้ให้กับ น้องๆหนูๆกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของการเรียนรู้ฮะ
ค่ะก็จริงๆโครงการนี้ก็จะเป็นการสร้างพัฒนาหุ่นยนต์เพื่อเสริมการกระตุ้นพัฒนาการให้เด็กออทิสติกนะคะเด็กออทิสติกเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเขาคุณลักษณะคือเขาชอบอยู่คนเดียว
ครับ อืม
ไม่ไม่ค่อยกล้าที่จะไปคุยกับคนแปลกหน้าไม่ค่อยชอบสบตาชอบเขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัวสูง
อื ม อืม ครับ
ซึ่ง บางทีเขากลัวคนกลัวการที่จะเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับคน
อืม
อันนี้เป็นปัญหาหลักใหญ่ๆเลยว่าบางทีพอเราเป็นคนแปลกหน้าครูฝึกใหม่ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวเนื่องจากว่าคนเนี่ยมีลักษณะท่าทางคาดเดาได้ยาก
ครับ อ
แต่ถ้าหุ่นยืนต์เนี่ยเคลื่อนไหวปุ๊บคนเด็กน้องออทิสติกมองแล้วรู้สึกเออไม่มีอะไรก็ก็จะรู้สึกมีความสุขกว่าที่จะเข้าไปเล่นด้วยอันนี้ก็เป็น
ม อืม
เป็นกลุ่มที่เขาศึกษามาทำให้เรามีความคิดว่าเออก็ดีนะถ้าเกิดว่าเราทำหุ่นยนต์ให้กับเด็กไทยเพราะว่าที่เขาทำมาเนี่ยเป็นแต่ต่างประเทศหมดเลย
อืม อืมอืม
ของคนไทยยังไม่มีเวอร์ชันที่เป็นหุ่นยนต์บำบัดให้กับเด็กไทยเลยก็เลยเป็นที่มาว่าเราน่าจะทำหุ่นยนต์ให้กับเด็กออทิสติกของของประเทศไทยค่ะ
ครับ นี่คือเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์บำบัด
อ่าเป็นหุ่นยนต์บำบัดค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะ เพื่อฝึกแล้วก็พัฒนาในการเรียนรู้
ใช่ค่ะ
ของน้องๆที่เป็นออทิสติก หรือว่ามีปัญหา
ใช่
ในเรื่องของการเรียนรู้
ใช่ค่ะลักษณะความผิดปกติของเขาเนี่ยถ้าแบ่งก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆเช่น
ยังไงครับอาจารย์
ความบกพร่องทางด้านการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม
อย่างแรกฮะ
สองก็คือการความบกพร่องทางด้านการสื่อสาร
ครับ
สามก็คือเรื่องของการขาดจินตนาการ
อืมโอ้โห
มันทำให้เขาตั้งคำถามไม่เป็น
อืม
ทำให้เขาไม่เข้าใจว่าสมมุติเราโบกมือให้เขา
อืม
การโบกมือคืออะไร
แต่ตองไม่ได้
ไม่ไม่เข้าใจอะค่ะว่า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 คืออะไร
ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร มีสามกลุ่มถูกไหมถูกไหมฮะแล้วหุ่นก็มีสามตัวฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมเข้าใจถูกไหมว่าหุ่นแต่ละตัวก็จะมีแบบหน้าที่ในการที่จะกระตุ้นการเรียนรู้ของแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกัน
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เราทำแค่สองกลุ่มแรกก่อนก็คือด้านปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกับด้านสื่อสารทางสังคม
อ๋อสองกลุ่มแรก ครับ
ส่วนด้านการขาดจินตนาการยังไม่ได้ทำเพียงแต่ว่าก็มีแผนว่าคิดว่าจะทำต่อ
ยังไม่ได้ทำ อนาคตต่อไปใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่อันนี้กลุ่มด้านปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเริ่มจากคนเราปฏิสัมพันธ์เนี่ยแปลว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่า
อืม ครับ
คนสื่อสารอะไรกันแล้วการสื่อสารแบบเด็กทารกสื่อสารยังไงคะ
อ่า อ่า โอ้โหก็คงเราก็คงพูดไปอะเนาะแต่ไม่รู้ว่า
และและเข้าใจไหมคะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเราไม่รู้ว่าตัวของเด็กที่เป็นเด็กทารกเองเนี่ยเขาจะเข้าใจเราหรือเปล่าแต่เราก็แค่คาดเดาว่าพอเขาเงียบโอเคถือว่า
<laughs> แล้ว แล้วเขาเพิ่งคลอดออกมาเลยสองสามเดือน
ก็ไม่รู้เรื่องแน่นอน
คิดว่าเข้าใจภาษาไหมคะ
ไม่ไม่ไม่น่า
ไม่น่าจะเข้าใจแล้วแล้วเราสื่อสารกับลูกยังไงถ้าเกิดเรามีลูกแล้วเราจะสื่อสาร
ไม่น่า โอเอะอะโอเอะแอะแอแค่นั้นเลย
เอ๊ะเอ๊ะ หน้าตาท่าทางยิ้ม
ใช่ใช่แค่นั้นเลย
นั่นแปลว่ารากฐานของการที่เราส่งสารให้ลูกคือการที่เราสื่อสารผ่านท่าทาง
ครับ อืม
ถูกไหมคะเพราะว่าเด็กก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้การที่พ่อยิ้ม
อ่าฮะ อืม
คือการที่เขากำลังมีความสุขเริ่มเรียนรู้จากท่าทางมากกว่าเราพูดว่าฉันมีความสุขนะลูก
อืม อืมอืมอืม
ไม่มีพ่อแม่ว่าฉันมีความสุขนะลูกทุกวันแล้วแล้วลูกเข้าใจแต่ลูกเราเราสื่อสารกันผ่านการยิ้มผ่านการอ่าอะไรทำหน้าคิคุอโนเนะอ่าใส่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ ยิ้ม อ่า อะไรอย่างนั้นไป
ก็เลยเป็นที่มาว่างั้นแสดงว่ารากฐานของการที่เราสื่อสารได้เนี่ยมาจากการเรียนแบบ
ครับ อืม
ก็เลยเริ่มจากการที่ทำหุ่นยนต์เพื่อการเรียนแบบก่อน
อืมยังไงตัวไหนฮะที่เป็นหุ่นยนต์การเรียนแบบ
นะคะเพราะว่า ตัวตัวนี้จะชื่อช่างทำทำไมถึงชื่อช่างทำเนี่ยต้องบอกว่าทำแล้วก็จะเป็นคิดทำพูด
อืม อืมคิด
เป็นรากคิดทำพูด
คิดทำและพูดเอาแบบคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเราจะเจาะลึกเดียวตัวครับคุณผู้ชมครับนะฮะในช่วงต่อๆไปส่วนตัวนี้ก็จะเป็น
อ่า ค่ะ แต่จริงชื่อช่างคุย
ช่างคุย
ค่ะคือพูดกับคุย
พูดกับคุย
มันเป็นเป็นเรื่องของการสื่อสาร
เนี่ยตัวเล็กเนี่ยนะฮะคือ
ช่างพูดค่ะ
อ๋อช่างพูดช่างคุยช่างทำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าคือจะถูกเอ่อเป็นการผลักดันแล้วก็พัฒนา
ค่ะ
ในการที่จะแก้ปัญหาการเรียนรู้ของน้องๆหนูๆเนี่ยนะครับที่เป็นออทิสติกเนี่ยสองกลุ่มก่อนทีนี้เรื่องของเทคโนโลยีแหละครับในการที่มาสร้างหุ่นเหล่านี้เพื่อพัฒนาในการเรียนรู้ของน้องๆที่เป็นออทิสติกเนี่ยเราเอาเทคโนโลยีอะไรเข้ามา
ค่ะ
สร้างหุ่นเหล่านี้ว่าโอเคอันเนี้ยมันน่าจะใช่ถูกกลุ่มแน่นอนหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
คือถ้าเรามองลงไปลึกว่าเรื่องของการเรียนแบบเราเรียนแบบโดยที่ไม่ใช้เรื่องของภาษามาสนใจก่อนเวลาที่คนเราเรียนแบบเราเราใช้อะไรเป็นตัวจับก่อนก็ต้อง
อืม ครับ ต้องดูต้องเห็น
ต้องดูต้องเห็นต้องใช้ตาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเรามีหุ่นยนต์เราก็ต้องทำตาหุ่นยนต์ขึ้นมาต้องสร้างให้หุ่นยนต์มองเห็นได้ซึ่งโดยปัจจุบันก็จะเห็นว่า
ใช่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  อืม อืมมีกล้องมีกล้อง
รุ่นแรกๆเรามีกล้องนะคะเป็นกล้องใช้กล้องในการมองมองว่าอันนี้เด็กทำท่าอะไร
ใช่ฮะ อ่าอ่า อ่า
อ่าแล้วก็ให้หุ่นเนี่ยเรียนแบบแต่ว่า
ครับ
พอมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่น Kinect Kinect ตอนนี้เคยเล่นใช่ไหมคะก็เป็นเกมแล้วก็เปลี่ยนมาใช้
อืม
Kinect
ข้างล่างนี่เป็น Kinect แทน
ก็คือจริงๆเขาจะวัดว่าเราท่าทางตอนนี้เราอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะคะแล้วก็จะรู้ว่านั้นเรากำลังยกมืออยู่หรือเปล่า
อ่า ครับ
เรากำลังยกมือซ้ายหรือยกมือขวาเราสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้เพื่อบอกได้ว่าตกลงเด็กที่กำลังทำท่าอยู่เนี่ยทำท่าอะไร
อืม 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 อ่ะฮะ อ๋อ
หุ่นก็เข้าใจแล้วเด็กทำท่าแบบนี้เพราะฉะนั้นฉันก็ทำท่าตามเด็ก
อ่า อ๋อเขาจะทำตามเรา
อ่าเขาจะทำท่าตามเรา
คือตัวนี้จะมีหน้าที่ในการคุย
เรื่องของการสื่อสารเลยสื่อสารก็คือการพูด
ครับ
หลักๆเลยก็คือบางทีน้องพูดบางคำผู้ใหญ่พูดบางคำพูดไม่ชัด
อืม
รอเรือรอลิงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ให้รู้สึกว่าอยากจะฝึกแก้ไขการพูดคำเหล่านั้นเราก็เลยออกแบบหุ่นให้
อืม
หุ่นบอกเชิญชวนให้พูดไหนลองพูดคำนี้สิ
อืมอืม
แม่เราพูดแม่ชัดไหม
อืม
ถ้าเกิดพูดว่าชัดพูดแม่ชัดหุ่นก็จะบอกโอ้เก่งจังเลยชื่นชม
อืม อ๋อเป็นการบอกว่าเป็นการบอกว่าคำที่เราพูดนั้นชัดไม่ชัด
ใช่คล้ายๆกับว่าหุ่นฟังแล้วเข้าใจไหมว่านี่คือคำว่าแม่
ถูกไหมฮะ อ๋อโอเคอันนี้ก็สามารถใช้ได้หมดเหมือนกันส่วนช่างคุยล่ะฮะ
อ่า ใช่ ช่างพูดกับช่างคุยทำหน้าที่แบบนั้นเพียงแต่ว่าความแตกต่างคือช่างคุยจะมีแท็บเล็ตแท็บเล็ตมีประโยชน์ยังไงก็คือเราเคยเราทำวิจัยตอนแรกเราทำวิจัยช่างพูดก่อนแล้วค้นพบว่า
แบบนั้น อ่า ครับ อืม
เด็กฟังอย่างเดียวไม่เห็นรูปปากรูปปากเขาเป็นยังไง
แบบไหน
อ่าก็เลยต้องมีเจ้าแท็บเล็ตให้โชว์รูปปากเพราะหุ่นเราถ้าโหออกแบบให้มีการขยับหน้าตาเข้าไปหุ่นจะตัวมหาศาล
ตอนนี้เรารู้จักแล้วนะฮะทั้งหมดสามตัวครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าการทำงานของหุ่นยนต์ทั้งสามตัวนี้ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่เขาเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์ผลักดันหรือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ช่วยนะแล้วก็บำบัดนะครับให้น้องๆเหล่านั้นมีการเรียนรู้ที่ดีขึ้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับในรายการสุดขอบไซเบอร์สักครู่ครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ถ้าคุณเป็นผู้หนึ่งที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยี และนวัตกรรมสุดล้ำ ต้องไม่พลาดชมรายการสุดขอบไซเบอร์ รายการที่จะพาคุณออกไปสุดขอบ กับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตื่นตาตื่นใจไปกับเราได้ ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง เอ็น บี ที แล้วคุณจะได้รู้ว่าโลกไซเบอร์สุดขอบกว่าที่คุณคิด
เราเคยฝันกันว่าพลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน โรงพยาบาลยันฮี
กลับมาหนึ่งช่วงนะครับของรายการสุดขอบไซเบอร์นั่นเองครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับนะฮะแล้วก็ในเบรกที่แล้วครับเราได้พูดถึงการเป็นมาเป็นไปเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วทำไมถึงมีหุ่นเหล่านี้ขึ้นมาเริ่มจาก
แนะนำตัวแรกเลยค่ะช่างทำ
ตัวแรกช่างทำเริ่มต้นจากการสมมติว่าผมเป็นออทิสติกอ่ะคุณผู้ชมเรียนรู้ช้าตอนนี้ <laughs> กำลังหนืดเลยสมองไม่ไปผมต้องอยู่ตรงไหนอยู่ตรง
อ่าจริงๆอยู่ตรงหน้าหุ่นนะคะด้านนี้
ตรงนี้นะฮะประมาณนี้นะครับโดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Kinect เหมือนกัน
ค่ะ
เข้ามาอ่านใช่ไหมครับฉะนั้นณตอนนี้ถ้าเกิดผมต้องเริ่มในการขยับตัวถ้าเกิดทำอะไรปุ๊บเนี่ยเขาจะทำตามผมไหมฮะนี่ไง
ค่ะ แต่ต้องค่ะลองดู
ฮะ เออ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 เขาทำตามผมครับคุณผู้ชมครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ประมาณสองแบบถูกไหมครับนะฮะก็คือจะเป็นทางช่างทำเนี่ยนะครับเขาจะสอนน้อง
ค่ะ ค่ะ
ให้น้องทำ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาแบบจะมีแบบอะไรที่เป็นพิเศษไหมหรือว่าเออเขาเรียกอะไรพอสอนปุ๊บก็แค่นั้นหรือจบเลย
ก็จริงๆเราเราจะแบ่งเขาเรียกว่าหนึ่ง session ในการสอนว่า
ครับ
ช่างทำเขาก็จะสอนท่าอยู่พื้นฐานอยู่สี่ท่าเช่น
อืม
อย่างนี้เรียกว่ายกมือขวานะ
อืม
นะคะแล้วก็อย่างนี้เรียกว่ายกมือซ้ายกางแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
เสร็จแล้วอันนี้เรียกว่าหนึ่ง session เขาจะสอนอย่างเงี้ยสาม
ครับ
session
อืม
นะคะเสร็จแล้วก็ให้เด็กพักนะคะพักเพื่อคือน้องถ้าเกิดบางทีทำกิจกรรมนานๆแล้วเหนื่อยเริ่มไม่ให้ความร่วมมือ
อืม ครับอืม อืม
พอเขาหยุดปุ๊บครบเวลาพักก็ก็ให้เขาเข้าสู่ session ที่สองก็เป็นเรื่องของให้น้อง
อืม
ทำตาม
อืม
ไอ้ท่าที่ที่ช่างทำพูด
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นช่างทำบอกว่าไหนลองยกมือขวาซิถ้าน้องทำได้น้องช่างทำก็จะชม
อืม จะชมทำไมต้องชมด้วย
อ่า เป็นการให้รางวัล
เป็นการให้รางวัลมีผลไหมมีผลไหม
ตัวแบบ มีผลมีผลเพราะว่าเรารู้สึกอยากเวลาเราได้รับคำชมอะไรเราจะรู้สึกอยากจะทำอย่างนั้นต่อเพราะฉะนั้นเป็นการที่เรียกว่าชักชวนอันนี้เป็นกลไกธรรมชาติของมนุษย์นะคะ
ครับ อ๋อ เพิ่มกำลังใจ
เพิ่มกำลังใจแล้วก็ทำ encourage ให้เราแบบรู้สึกเอออยากทำ
ให้กับตัวเอง ใช่ไหม โอเคแต่ว่ามีเอาไว้สิ่งนี้เพื่อบำบัดและพัฒนาในเรื่องการรู้ว่าผมว่าจะดีกว่านะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะลองในการที่แบบให้ช่างทำเนี่ยนะครับพี่ช่างทำและพี่ช่างทำเดี๋ยวเขาจะสอนผมละให้พี่ช่างทำเนี่ยช่วยสอนผมแล้วก็เหมือนกับว่าคล้ายกับเป็นอาจจะเป็น section สองหรือ section แรกก็ได้แต่ว่าต้องต้องมีทีมงานช่วยเซตไหมฮะตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องให้ซับเองช่วยช่วยเซตให้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเชิญ นะครับผมนะฮะอีกหนึ่งคนนะครับในทีมนะครับเข้ามาผมต้องอยู่ตรงไหนครับพี่ครับผมตรงนี้นะฮะ
ประมาณนั้นได้ค่ะ
ตรงนี้นะฮะโอเคครับ อันนี้เขาจะบอกให้ผมชูมือขวานะผมชูมือชูชูมือขวา ปึ๊บ เห็นไหมชมถูกต้องนะครับอะไรเงี้ยอันนี้คือเขาสอนเรา ชูมือซ้าย ถูกต้องนะครับผม ถ้าเกิดเราทำผิดเขาจะบอกเราป่ะว่าเราผิดอะไรเงี้ย
จริงๆเราสามารถเขาเรียกว่าตั้งไว้ว่าบอกเขาตั้งเป็นคำพูดไว้ค่ะว่าเราอยากจะให้พูดว่าอะไร
อ๋อ
อย่างนี้อ่าค่ะซึ่งอันนี้เป็นเราเป็นคนกดมันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งตอนที่
อืม
run อัตโนมัติจะเป็นเวอร์ชันที่เราไม่ต้องกดก็มี
อ๋อโอเคครับผมนะ
ค่ะอันนี้เราก็จะสามารถเพราะว่าบางทีอะค่ะเราคาดหวังคาดเดาไม่ได้ว่าเราจะเจอเด็กออทิสติกแบบไหน
อืม ครับนี่คือการทดลองนะครับแล้วก็การวิจัยการแบบ research ต่างๆนะครับนานาเพื่อจะสร้างสิ่งเหล่านี้ในการตอบสนองแล้วก็พัฒนานะครับหรือว่าจะเป็นการบำบัดก็แล้วแต่ให้กับน้องๆที่เป็นออทิสติกครับคุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าท่านแรก หุ่นยนต์ท่านแรกผ่านไปแล้วนะครับนั่นคือช่างทำเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมามีแบบบทสนทนากันหน่อยดีกว่าในเรื่องของคำพูดใช่ไหมครับนี่นะฮะกับช่างคุย
ค่ะ ค่ะใช่ถูก
นะฮะ ผมพยายามจำชื่อเขาอยู่นะเพราะว่าเวอร์ชันแรกนี่คือช่างพูดใช่ไหมครับอันนี้คือช่างคุยคุยคือการที่มีการ
ค่ะ จริงๆเป็นพูดคำเดียวอะค่ะ
ตอบโต้นะ
อ่าก็คือหุ่นก็จะบอกว่าไหนลองพูดคำนี้สิถ้าเราพูดถูกก็บอกเก่งมากเลยเก่งมากจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเราจะมาดูกันว่า หุ่นท่านนี้เนี่ยต้องเรียกหุ่นท่านนี้นะเขาเป็นอาจารย์ผมแล้วนะนะฮะหุ่นท่านนี้เขาจะทำงานยังไงแล้วก็ช่วยให้น้องๆหนูๆนะครับที่เป็นออทิสติกฮะพัฒนาสมองมาแบบไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับในรายการสุดขอบไซเบอร์สักครู่ครับ
เราเคยฝันกันว่าพลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ถ้าคุณเป็นผู้หนึ่งที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยี และนวัตกรรมสุดล้ำ ต้องไม่พลาดชมรายการสุดขอบไซเบอร์ รายการที่จะพาคุณออกไปสุดขอบ กับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตื่นตาตื่นใจไปกับเราได้ ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง เอ็น บี ที แล้วคุณจะได้รู้ว่าโลกไซเบอร์สุดขอบกว่าที่คุณคิด
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน โรงพยาบาลยันฮี
กลับมาในเบรกสุดท้ายนะครับของรายการสุดขอบไซเบอร์นั่นเองครับคุณผู้ชมฮะเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูกับอีกหนึ่งท่านกันครับซึ่งเป็นอาจารย์สอนเรื่องของการพูดเรื่องของการคุยเรื่องของการใช้คำทีนี้ช่างคุยเนี่ยเขาช่วยพัฒนาอะไรให้กับน้องๆบ้าง
ก็หลักๆเลยอะค่ะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กออน้องออทิสติกนะคะ
ครับ
คนปกติเด็กปกติที่พูดไม่ชัด
อืม ครับ
คนต่างชาติ
ครับ
สามารถใช้ได้หมดเลย
สามารถใช้ได้หมดเลย
อ่าเพราะว่าเราก็จะมีเขาเรียกว่าคล้ายๆกับเราทำเป็นเกม แบ่งเป็นเลเวลไว้แต่ว่าถ้าเกิดไหนลองพูดเลเวลง่ายๆก่อนคำง่ายๆคำพื้นฐานอย่างเงี้ย
อืม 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 ครับ
ถ้าเกิดเขาพูดผ่านก็เป็นเลเวลถัดไปแต่ถ้าพูดยังไม่ถูกก็ก็ยังให้ซ้ำอีกสักทีสองทีแล้วก็ค่อยเปลี่ยนคำใหม่อย่างเงี้ยนะคะ
อื ม อืม ครับเป็นหนึ่งเวอร์ชันที่น่าสนใจมากทีนี้ผมต้องลองดูแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าผมเนี่ยจะพูดชัดไหมซึ่งไม่ใช่แค่น้องออทิสติกหรือว่า เอ่อจะเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการเรียนรู้เท่านั้น ผมเองบางทีอาจจะไม่ถูกก็ได้นะ เพราะว่าการใช้คำพูดเนี่ยมันต้องมีแบบเป็น stable เป็นเหมือนมาตรฐานที่ที่ที่ได้วางเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับอ่ะผมขอลองแล้วกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เราชื่อช่างคุย เรามาเล่นกันนะ เดี๋ยวเรามีวิดีโอให้เธอดู เธอดูที่หน้าจอนะแล้วพูดตามเรา
จ้า จ้า ได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเล่นด่านหนึ่งกันเลย ข้าว
ข้าว
สุดยอด เนี่ยแหละใช่เลย
พระเจ้าผมไม่เคยมีรู้สึกว่าชัยชนะขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
เรามาลองพูดคำต่อไปดีกว่า
น้ำ
น้ำ
เกือบแล้ว ขออีกทีนะ
เนี่ยฮะมันเกิดมันเกิดละมันเกิดละมันเกิดปัญหาละ
น้ำ
น้ำ
ว้าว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 ทำได้ดีมากๆเลย
สุดท้าย บราโวเราก็สามารถทำได้คือประมาณนี้
เรามาลองพูดคำต่อไปดีกว่า
ใช่
ขออีกสักคำแล้วกันจ้ะ
เพื่อน
เพื่อน
ว้าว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 ทำได้ดีมากๆเลย
อีกหนึ่งคำสุดท้ายจะรู้ดีครับว่าคะแนนผมจะได้เท่าไหร่นะ
เรามาลองพูดคำต่อไปดีกว่า ครู
ครู ยังไงยังไงยังไงล่ะหุ่นยังไงหุ่นจ้ะถูกแล้วนะถูกแล้ว
ถูกแล้วค่ะ คุณพยักหน้าว่าถูกละ
ถูกแล้วโอเคครับผมนะฮะก็คือนี่เป็นการเรียนรู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สนุกนะคุณผู้ชมเอาจริงๆเรื่องจริงเลย
คือ ลุ้นใช่ไหม
ใช่
คะ
มันรู้สึกว่าคำที่เราพูดไปเนี่ยมันถูกไหมอย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยมันสร้างคือเหมือนกับ
มีสมาธิจดจ่ออยู่กับเกม
ใช่จดจ่อเป็นการจดจ่อแล้วเราจะจำคำนั้นอะ ว่ามันต้องพูดแบบไหนอะ
บางทีกดดันมากเลยนะคะเราไปพูดพูดออกไปแล้วรอเรือเราไม่ชัด
ใช่ ใช่
หรือว่าคือเราพูดเราคำง่ายๆอย่างว่าพี่เนี่ยบางทีเราออกเผลอออกเพ่
อ่า
เพ่เราไม่เราไม่รู้ตัวเราทำไมคำง่ายๆเราไม่เราเราไม่ไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ นั่นไง ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือการที่แบบถ้าเกิดคุณจดจ่ออะไรมากๆนะครับแล้วก็คุณตั้งใจทำอะไรมากๆเนี่ยคุณจะจำโดยปริยายแน่นอนเราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็เป็นรางวัลใช่ไหมครับที่ได้มาอันนี้ไม่ได้จากไหนมาครับอาจารย์
ค่ะ เราไปประกวดสิ่งประดิษฐ์นะคะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เจนีวานะคะก็เป็นการประกวดสิ่งประดิษฐ์ระดับโลกก็ทั่วโลกส่งงานมาประกวดพันกว่าชิ้น
อืม อ๋อ ครับ
มีประมาณ สี่สิบเอ็ด ประเทศนะคะเราได้สองรางวัลนะคะ
ครับ ครับ
รางวัลที่น่าภูมิใจก็คือถ้าเป็นรางวัลเหรียญนี่ก็คือเหรียญทองเรียกว่าสูงสุดเหรียญทองเกียรติยศ
โอ้โห
นะคะจากจากที่ทางทางงานเขาประกวดนะคะแล้วก็เราได้
ครับ
Special Award จากประเทศไต้หวันนะคะ
ฮะ Special Award
ค่ะเป็นเหมือนกับ
อันนี้ได้มายังไงฮะ
เรียกว่าองค์กรทางด้านสิ่งประดิษฐ์ของประเทศไต้หวันเขาก็จะ
อืม อืม
เดินแล้วก็ให้คะแนนแล้วเขาก็จะเลือกคัดเลือกผลงานนะคะ
อืมที่เจนีวาเหมือนกัน
ใช่ที่เจนีวาแล้วก็คือได้รางวัลเนี้ยหุ่นเนี้ยได้มาสองรางวัล
อ๋อ สองรางวัลซึ่งเป็นหุ่นทั้งโปรเจกต์
ค่ะ
confirm ด้วยรางวัลเหล่านี้ครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยในการสร้างนะครับหุ่นเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาแล้วก็เพื่อการบำบัดครับน้องๆหนูๆที่เป็นออทิสติกนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยนะครับคือเรามีแล้วนะฮะสองกลุ่มถูกไหมครับก็คือจะเป็นเรื่องของการพูดแล้วก็มีการแบบแสดงท่าทางประมาณนี้ตอนนี้ฮะก็เหลืออีกหนึ่งสิ่งครับที่ทางอาจารย์ก็บอกไว้ว่า
ใช่
จะทำต่อไปมันจะเกิดขึ้นไหมกับการที่แบบว่าน้องๆหนูๆเนี่ยที่ต้องจินตนาการต่อ จะทำไหมฮะอาจารย์ต่อไป
ตั้งเป้าไว้ค่ะว่าจะทำก็คืออะไรง่ายๆเลยก็คือเราอยากจะทำหุ่นให้สามารถที่จะ
อืม
เล่านิทาน
อืม
รวมถึงกระตุ้นให้เขาทำเขาเรียกว่าบทบาทสมมุติ
อ่าฮะ
นะคะเพื่อฝึกให้เขาเขาเรียกว่ามีเรื่องของการจินตนาการเข้าใจเรื่องของลักษณะท่าทางบางทีที่เรา
อ่าฮะ
เล่นทางด้านจินตนาการมากขึ้นนะคะ
อื ม
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นโปรเจกต์ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเราได้ทุนสนับสนุนจากสวทชนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งต้องขอบพระคุณสวทชมากเลยที่ทำให้เกิดโปรเจกต์แบบนี้ให้กับน้องๆนะคะ
ครับ
ซึ่งต่อไปพอเราปิดโปรเจกต์แรกนี้เสร็จคาดหวังว่าเราคงได้รับการสนับสนุนต่อเนื่องก็คงจะทำเป็นเจ้าช่างคิดต่อ
อืม อืม ช่างคิดเออช่างคิดและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเทคโนโลยีอีกหนึ่งนวัตกรรมแล้วก็การพัฒนาการเรียนรู้การวิจัยครับขึ้นมาเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับผมนะฮะที่มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้เรื่องเรื่องของสมองครับคุณผู้ชมครับและเกิดขึ้นในประเทศไทยนี่แหละสิ่งที่น่าดีใจที่สุดต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปานรศรีฤทธิประวัตินะครับอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับผลงานของคนไทยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เหล่านักศึกษาแล้วก็อาจารย์ครับของมหาวิทยาลัยมหิดลแห่งนี้ฮะได้สร้างขึ้นมาครับเป็นหุ่นยนต์บำบัดแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ที่ผมว่าน่าสนใจมากๆขอบคุณมากๆครับที่ได้สร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับและที่สำคัญครับเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยมือของคนไทยและสมองของคนไทยครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปสุดขอบที่ไหนติดตามดีๆครับกับรายการสุดขอบไซเบอร์วันนี้ผมแมนมารุตมนกุลลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ